จากยุทธศาสตร์ชาติสู่เป้าหมายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ตามจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้สอดคล้องกับรูปแบบ SIL Smart Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดขอนแก่น เพื่อลงสู่การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตาม World Class Standard School โดยมุ่งเน้นเป็นเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก ด้วยรูปแบบการจัดการเรียนรู้ LEADTO Lead to Go ประกอบด้วย Learning Management Environment for Learning Agreement of Cooperation Digital Media and Technology Teacher Training และ OBEC QA Organization เพื่อสู่เป้าหมาย Lead to Smart SCI ได้แก่ Smart Student Smart Classroom และ Smart Innovation กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงได้จัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ ตามรูปแบบ LEADTO เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความสุข และสนุกกับการเรียน ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน สถานศึกษาคุณภาพพิเศษที่เป็นเลิศทางวิชาการ ต้นแบบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่อาชีพ